สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงกลุ่มหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าในช่วงนี้ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้ค่าเงินบาทก็อ่อนค่าขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ เมื่อคลิปก่อนๆก็ได้พูดถึงค่าเงินบาทแล้วก็หุ้นที่น่าสนใจนะครับ ในช่วงที่ค่าเงินบาทนั้นอ่อนค่า ในคลิปนี้ก็เลยจะมาพูดถึงหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็เอามาจากในส่วนของเว็บไซต์ tnnthailand.com นะครับ ก็เป็นบทวิเคราะห์ของ Broker Asia Plus นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า เนื้อหาที่ผมเอามาพูดให้ฟังอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแค่เนื้อหาเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ จะเอาในส่วนของหุ้นที่รับผลกระทบนะครับ แต่ว่าในตัวลิงก์ที่เข้าไปอ่านเนี่ย มันจะมีทั้งหุ้นที่ได้รับประโยชน์ แล้วก็หุ้นที่ได้รับผลกระทบนะครับโอเคครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ ในส่วนของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเนี่ย มันก็อาจจะเกิดจากการที่ว่าในส่วนของต่างชาตินะครับ มีการนำเงินออกมานั่นเองนะครับ ก็คืออาจจะมีการขายหุ้น แล้วก็นำเงินที่ขายหุ้นนั้นแปลงเป็นเงินสกุล US ดอลลาร์ออกไปนะครับ ก็พอมันมีการทำแบบนี้ เยอะๆขึ้นนะครับ มันก็จะมีผลทำให้ค่าเงินบาทนั้นอ่อนค่านั่นเองนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ปัจจัยนี้ปัจจัยเดียวนะครับ มันก็จะมีหลายๆปัจจัยที่เข้ามาหนุนนะครับทำให้ค่าเงินบาทนั้นอ่อนค่า นะครับ ทีนี้ ในส่วนของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเนี่ย มันก็จะมีทั้งส่วนที่ได้ประโยชน์ แล้วก็ส่วนที่โดนผลกระทบจากตรงนี้ไปนะครับ ในส่วนที่ได้ประโยชน์เนี่ยผมก็ได้พูดเอาไว้แล้วเมื่อคลิปก่อนๆนะครับก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับการส่งออกนะครับ เขาได้ประโยชน์ตรงนี้ไปเนาะ เพราะว่าเวลาเขาส่งออกไปเนี่ย เขาได้เงินมาเป็นสกุลดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์สหรัฐ แล้วเขาแลกกลับมาเป็นสกุลเงินไทยนะครับ บาทไทย เขาก็จะได้จำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้กลุ่มที่ได้รับผลกระทบล่ะ คือกลุ่มไหนนะครับ ซึ่งตามที่ผมเข้ามาดูในเว็บนี้นะครับ เขาก็ระบุเอาไว้แบบนี้กลุ่มที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็คือกลุ่มที่มีต้นทุนหรือหนี้สินในส่วนของสกุลเงินต่างประเทศนะครับ ด้วยความที่ถ้าต้นทุนของเรานะครับ มันเป็นสกุลเงินตราต่างประเทศ หรือว่าหนี้สินที่เราไปกู้มาจากต่างประเทศเนี่ย เวลาที่เราจะเอาเงินไปคืนนะครับ ในส่วนของหนี้สินก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนจากเงินบาทไปเป็นเงินสกุล US ดอลลาร์นะครับ เพื่อที่จะเอาไปคืน ซึ่ง ถ้าเงินบาทมันอ่อนค่าขึ้นเนี่ยปกติเราแลกเงิน1ดอลลาร์อยู่ที่30บาท31บาทแต่ถ้ามันขึ้นมาเป็น32บาท33บาทแบบนี้นะครับเราก็ต้องเพิ่มต้นทุนในการแลกเงินด้วยนั่นเองก็เลยอาจจะทำให้ ต้นทุนของหุ้นในกลุ่มนี้นะครับเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับโดยที่ในบทความนี้นะครับในข่าวในเว็บอันนี้เขาก็ระบุว่ากลุ่มหุ้นที่มีต้นทุนหรือหนี้สินที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศนะครับก็จะมีหุ้นกราฟหุ้นบีกิม หุ้นเอ็กโกนะครับหุ้น PTT หุ้น PTTEP หุ้น PTTGC นะครับหุ้น BA แล้วก็หุ้น AAV นะครับ ต่อมานะครับกลุ่มหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับกลุ่มต่อไปเนี่ยก็คือกลุ่มที่เน้นการนำเข้านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับกลุ่มที่รับประโยชน์เนี่ยก็คือกลุ่มหุ้นที่ส่งออกถูกไหมครับการที่เขาส่งออกเนี่ยก็คือเขาได้มาเป็นเงินดอลลาร์นะครับแล้วก็เอามาแลกเป็นเงินไทยอะไรแบบนี้มันก็ทำให้กำไรของตัวบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นแต่ว่าในส่วนของกลุ่มที่เน้นในการนำเข้านะครับแน่นอนว่าเขาต้องแลกเงินไทยเนี่ยไปเป็นสกุลดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อที่จะไปซื้อสินค้าในต่างประเทศนะครับแล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทย สมมุติว่าต้นทุนของสินค้าอันนั้นนะครับอยู่ที่1ดอลลาร์ถ้าแปลงเป็นเงินไทยปกติแล้วอยู่ที่ประมาณ 30-31 บาทแต่ณตอนนี้นะครับค่าเงินบาทมันอ่อนค่าเป็นประมาณ33บาทกว่าๆนะครับแน่นอนว่าต้นทุน1ดอลลาร์มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่ 30-31 บาทอีกแล้วมันขึ้นมาเป็น33บาทอะไรแบบนี้นะครับพอมันซื้อเยอะๆเนี่ยการที่มันขึ้นมาแบบนี้นะครับมันก็ส่งผลถึงต้นทุนของตัวบริษัทที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งในบทความนี้นะครับก็ระบุว่ากลุ่มหุ้นที่เน้นการนำเข้าเนี่ยก็จะมี TFG นะครับแล้วก็หุ้น TVO นั่นเองนะครับหรือว่าน้ำมันพืชไทยนะครับ โอเคครับนี่ก็คือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับก็มีอยู่2กลุ่มเนาะก็จะมีกลุ่มที่มีต้นทุนและหนี้สินสกุลเงินต่างประเทศนะครับแล้วก็กลุ่มที่เน้นในการนำเข้า มันก็มีโอกาสที่จะทำให้หลังจากนี้ไปนะครับผมไม่มั่นใจอาจจะประมาณสักไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ยกำไรของตัวบริษัทในกลุ่มเหล่านี้นะครับน่าจะลดลงนะครับจากในส่วนของค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับใครที่มีหุ้นที่ผมพูดถึงนะครับไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหรือว่าใครที่มีหุ้นที่เกี่ยวกับนำเข้าเยอะๆนะครับเกี่ยวกับ ต้นทุนแล้วก็หนี้สินของตัวบริษัทเนี่ยเป็นสกุลเงินต่างประเทศนะครับ ลองไปดูแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ